เอาละครับกล่าวสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับผมกลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับแวะมารีวิวกระชับฉับไวกับรถเก๋ง Eco Car อีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่ของเรานะครับรุ่นนี้เป็น Toyota Yaris Hatchback นะครับรุ่น หนึ่งจุดสอง Sport หรือว่าตัวรองท็อปนั่นเองนะครับผมรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรถปีเดียวเลขไมล์ สองหมื่นแปดพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับสภาพนี่กิ๊บกิ๊บนะครับออปชันนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มแล้วสำหรับตัวรองท็อปนะครับผมเบาะหนังไฟหน้าโปรเจคเตอร์หน้าจอพร้อมกล้องมองหลังมีให้หมดแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะพาเดินดูรอบคันนะครับว่าคันนี้ออปชั่นเป็นยังไงบ้างแล้วมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัว Yaris Hatchback เนี่ยเป็นรถ Eco Car ที่อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยนะครับถ้าใช้แบบดีๆปกตินะครับยี่สิบกิโลลิตรเนี่ย up แน่นอนนะครับผมแต่ว่าคือไม่นับในเมืองนะรถติดในเมืองก็อาจจะไม่ถึงอาจสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะฮะแต่ว่านอกเมืองหรือว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยยี่สิบสามกิโลลิตรผมว่าได้นะครับผมเพราะว่าเป็นรถ Eco Car ขนาดเล็กนะครับที่แรงม้าเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยนะครับอยู่ที่เก้าสิบสองแรงม้าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ด้วยนะครับเป็น Duo วี ที ไอ นะครับผมตัวนี้ก็จะได้เรื่องของกำลังนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวสเปคที่ค่อนข้างจะให้มาได้ครบถ้วนพอสมควรนะครับเพื่อไม่เสียเวลาก็ พาดูเลยดีกว่านะครับว่าคันนี้ออปชั่นเป็นยังไงบ้างนะครับก็เริ่มที่ไฟหน้ากันก่อนเลยนะครับตัวนี้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับสามดวงนะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นตัวรองท็อปโฉมก่อนหน้านี้ยังเป็นไฟหน้า multi-reflector อยู่นะครับแต่ว่าตัวรองท็อปรุ่นนี้ได้เป็นไฟไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับผมสวยงามโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยพร้อมกับตัวไฟ daytime นะฮะไล่เนี่ยยาวขึ้นไปข้างบนเลยนะครับผมแต่ว่าในโฉมนี้เนี่ยไฟตัดหมอกเขายังไม่ใส่มาให้นะครับแต่ว่ามีเบ้ามาให้นะครับก็ถอดเบ้าเปลี่ยนใส่ไฟตัดหมอกได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัว กระจังหน้าของเขานะครับเป็นสีดำเป็น Piano Black แบบนี้เลยคิ้วเป็นคิ้วโครเมียมนะครับตัดยาวเข้าไปยังในไฟในโคมไฟเห็นไหมฮะอ่ามีต่อกันสวยงามทีเดียวนะครับตัวคิ้วของเขานะครับผมรถก็ดูเหมือนจะเตี้ยนะแต่ว่าก็อยู่ในความสูงมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าโฉบเฉี่ยวได้สีขาวด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ไล่มาต่อเลยนะครับตัวล้อแม็กนะครับรุ่นนี้ได้เป็นล้อแม็กแล้วนะครับผมเป็นล้อแม็กดำปัดเงาขอบสิบห้านะครับผมหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับผมอ่าเนี่ยด้านข้างก็มีตัวสเกิร์ตข้างมาให้นะครับเป็นสีดำนะครับผมนะดูข้างหลังกันต่อนะครับดูสเกิร์ตกันก่อนนะครับนี่เห็นไหมฮะเขามีสเกิร์ตมาให้ตัวเนี้ยมันเป็นสเกิร์ตเดิมจากโรงงานนะครับไม่ได้มาติดตั้งที่หลังก็คือออกจากศูนย์มาเนี่ยออกจากโรงงานมาเนี่ย ถ้าเป็นตัวรุ่นท็อปขึ้นอ่ารองท็อปขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีตัวชุดแต่งรอบคันแบบนี้มาให้นะครับผมตัวสปอยเลอร์นะครับเป็นสีดำแบบนี้นะครับผมเนี่ยลักษณะก็ประมาณนี้เลยสวยงามทีเดียวนะครับทีนี้ตัวภายในนะครับมาดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนี่เข้ามาเลย นะครับผมลึบ อ่า สำหรับภายในนะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวพวงมาลัย multifunction นะครับ ตัวหน้าจอนะครับมีมาให้แล้ว หน้าจอตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ แต่ว่าเชื่อมต่อ Android Auto ไม่ได้นะครับผมได้แค่ Apple อย่างเดียวนะครับผมแต่ว่ามีกล้องมองหลังมีอะไรมาให้เชื่อมต่อบลูทูธได้ปกตินะครับถ้าเป็น Android ก็เชื่อมต่อเป็นบลูทูธปกติก็ได้ แต่ว่าเป็น Apple เนี่ยก็เชื่อมต่อได้ทั้งบลูทูธแล้วก็ Apple CarPlay หรือว่าสะท้อนหน้าจอขึ้นไปที่หน้าจอรถนั่นเองนะครับผมดู map ดูแผนที่เนี่ยลิงก์เข้าหน้าจอนี้ได้เลยนะครับเฉพาะ Apple นะครับผมถ้าเป็น Android รุ่นนี้ยังทำไม่ได้นะครับอ่ะต่อเลย แอร์เห็นไหมฮะแอร์ออโต้แล้วนะครับตัวนี้นะครับผมแอร์อัตโนมัติ เกียร์เป็นเกียร์ขั้นบันไดเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์อ่าต้องบอกว่า ตัวนี้เขาเป็นเครื่องใหม่เกียร์ใหม่นะครับอัตราการเร่งแล้วก็อัตราการทดรอบของเกียร์เนี่ยเขาจะดีกว่าตัวโฉมเก่านะครับมีการพัฒนาตัวเครื่องยนต์และเกียร์แบบใหม่เข้ามาให้นะครับเพิ่มแรงม้านะครับผมปกติรุ่นนี้ แรงม้าเนี่ยมันจะอยู่ที่ แปดสิบหก แรงม้านะครับแต่โฉมนี้เขาเปลี่ยนเพิ่มเป็น เก้าสิบสอง แรงม้าแล้วนะครับผมอัตราเร่งจะดีกว่าเดิมนะครับปกติบางคนบอกอืดนะครับรถอ่าเนี่ยเครื่องพันสองอืดนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็นสี่สูบนะครับผมแล้วก็เพิ่มแรงม้าเข้ามาให้รับรองว่าไม่อืดนะครับขึ้นเขาลงเขาเนี่ยผมผมว่าสบายนะครับผมว่าคันนี้ผมเคยใช้ขึ้นภูทับเบิกมาแล้วนะครับกล้าการันตีว่าขึ้นไหวแน่นอนนะครับผมอ่าแล้วก็ในเบาะนะครับเห็นไหมฮะ ได้เบาะหนังนะครับเป็นเบาะดำด้ายฟ้านะครับผมเบาะนี้ก็เดิมๆไม่มียุบเลยนะครับลำโพงนะครับมีลำโพงหกจุดนะครับที่ลำโพงซ้ายขวาหน้าหลังนะครับแล้วก็มีตัวตรงนี้อีกด้วยอีกอีกซ้ายขวานะครับเป็นตัวลำโพงนะครับผมแผงคอนโซลต่างก็ประมาณนี้กระจกพับเก็บไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วนะครับผม อ่ะมาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็นี่เป็นเบาะหนังนะครับหนังทั้งคันอยู่แล้วนะครับผมลักษณะก็พื้นที่ใช้สอยก็ประมาณนี้นะครับผมมีพักแขนตรงกลางมาให้แล้วนะครับถ้าเป็นยาริสตัวโฉมปีสิบอ่าตัวปีสิบสี่เนี่ยโฉมปีสิบสี่ที่ว่าจะมันได้เชนตอนปีสิบแปด สิบเก้าเนี่ย เขายังไม่มีพักแขนมาให้นะฮะ อันนี้มีแล้วนะครับแล้วก็ฝาท้ายเป็นสวิตช์แบบไฟฟ้านะครับผมไม่ได้สวิตช์ดึงนะครับเป็นสวิตช์ออโต้นะครับพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะครับอ่าแล้วก็ตัวไฟส่องอ่าตัวป้ายทะเบียนซ้ายขวาปกตินะครับผมแล้วก็พื้นที่ใช้สอยข้างหลังก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แคบเลยนะครับรถแฮชแบ็กนะครับของ Toyota เนี่ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของตัวพื้นที่ใช้งานนะครับก็คือกว้างขวางแบบนี้เลยตัวนี้ถ้าเราไม่ใช้มันถอดออกได้แล้วมันแค่เกี่ยวไว้เฉยๆนะครับต้องการพื้นที่ก็ถอดออกออกออกไปเก็บไว้ได้เลยนะครับแล้วตัวเบาะนะครับเป็นเบาะพับแยกนะฮะหกสิบ สี่สิบนะครับพื้นที่ห้องโดยสารก็จะเชื่อมต่อกับตัวห้องสัมภาระได้นะครับผมก็นี่จะเป็นข้อดีของรถที่เป็นแฮชแบ็กนะครับก็จะได้ในส่วนของพื้นที่ใช้สอยนะครับที่จะค่อนข้างจะกว้างขวางแล้วก็อเนกประสงค์นะครับหากใครสนใจนะครับคันนี้เพื่อไม่เสียเวลาผมพามาดูราคาเลยนะครับผมนี่ราคาอยู่ข้างในนะครับพาดูใบเขาเรียกว่าใบอ่าเป็นใบ used car หรือว่าตัวใบสคบรถมือสองนั่นเองนะครับผมเนี่ยเป็น Yaris หนึ่งจุดสอง Sport นะครับซึ่งตัวเนี้ยถ้าเป็นรุ่นท็อปมันจะชื่อว่า Sport Premium นะครับผมแต่ว่ารองท็อปจะชื่อว่ารุ่นสปอร์ตเฉยๆนะครับราคาตั้งขายคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์ สองหมื่นแปดพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะครับคันนี้รถเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่เคยมีการชนหนักย้อมแมวอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับก็ คันนี้สภาพนี่สวยกิ๊บๆนะครับผมได้มาก็รีบมารีวิวเลยเผื่อใครกำลังมองหา Eco Car อยู่ที่เป็น Yaris Hatchback แบบนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับผมได้เครื่องสี่สูบ พันสอง เกียร์ ซี วี ที เป็นเบาะหนังไฟหน้าโปรเจคเตอร์หน้าจอกล้องมองหลังเชื่อมต่อ CarPlay ได้โอ้โหก็นี่ก็ครบแล้วนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนี่เรื่องป้ายทะเบียนนะครับ เดี๋ยวเราจะจดป้ายใหม่ให้เป็นป้ายกรุงเทพนะครับผมเพราะว่าป้ายต่างจังหวัดเราจะไม่ได้ใช้กันนะครับเราจะขายลูกค้าเป็นป้ายกรุงเทพนะครับแล้วก็หากลูกค้าสนใจนะครับติดต่อได้เลยที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์นะครับ สอง ห้า สอง สอง หก เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียว add ไลน์ได้เลยนะครับผมไลน์ผมจะชื่อว่ากรบายเพชรยนต์นะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้นะครับหากสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับได้ทุกเวลาได้ทุกวันเลยนะครับบอกว่า สนใจรถนะครับคุณกรเพชรยนต์นะครับอ่ามาเลยครับผมกี่โมงกรเพชรยนต์ก็รับสายได้นะครับผมยินดีให้บริการลูกค้าด้วยใจทุกท่านนะครับผมโอเคที่สำคัญนะครับฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กรเพชรยนต์หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเอาไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของกรเพชรยนต์นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมหรือว่าอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาเลยนะครับเดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติมไปให้นะครับนี่เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้กรเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วโอกาสหน้าเจอกันในรถรุ่นต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ